หลักๆผมกินแบบนี้วันละสองมื้อครับ เช้ากินกาแฟดำกาแฟสองช้อนแล้วก็เติมความหวานด้วยน้ำผึ้งเพราะว่ากิน ไม่ใส่อะไรเลยไม่ได้ขมครับ ผมก็เพิ่งเคยกินเหมือนกันเพิ่งหัดกินเหมือนกัน แล้วเปลี่ยนมากินแบบนี้ดีกว่าตบด้วยไข่ลวกไข่ลวกสองฟองครับ กลางวันก็นี่เลยครับเมนูนี้ เย็นผมก็กินข้าวดึกนะ สองทุ่มสามทุ่ม เย็นก็กินแบบนี้ครับแล้วก็อาบน้ำนอน แต่ก่อนจะกินข้าวน้ำพริกไข่ต้มทุกวันผมก็กินเบียร์ กินวันละขวดสองขวดกินแล้วก็นอนบางทีก็ไปเที่ยวคือ ผมไม่ได้เป๊ะมากครับเรื่องจะต้องอะไรแต่ว่าเน้นเน้นคือ เวลากินข้าว เวลากินข้าวก็พยายามจะกินแบบนี้แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงของทอดอะไรพวกนี้เน้นเลยแต่ถ้ากินมันมันก็กินได้แหละผมก็กินบางครั้งอ่ะอาจจะกิน หมูทอดหน่อย อยากกินก็กินสักหน่อยนึงอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้า จริงๆเลยถ้าเลี่ยงถ้าอยากกินเนื้อสัตว์จริงผมกิน กินเป็นพวก เป็นปลาย่างแทนไข่ต้ม ปลาดุกย่างอะไรพวกนี้ แทนไข่ต้ม แล้วส่วน วันอื่นบางครั้งวันอื่นผมก็กินแค่มื้อเดียว แต่ไปเน้นมื้อเย็นเอากลางวันก็ก๋วยเตี๋ยวบ้าง ขนมก็ พวกคุณเนาะ มา เบาๆ กินน้อยๆกินแค่ รู้รสคำสองคำ มันก็คุย ใส่พริกเยอะเผ็ด จริงๆก็ต้องเบาแบบนี้ จะคุยเพลิน แล้วอย่างผม ผมก็ไม่ได้ฝืนกินนะ คือเราก็ชอบอ่ะ เพราะเชื่อว่าหลายคนต้องมีบางคนอ่ะ กินกับข้าวเนี่ยต้องมี ติดเผ็ด ถ้าไม่กินกับข้าวที่ไม่มีเผ็ดๆมันก็ ขึ้นไส้อะไรประมาณนี้ ส่วนไก่ต้มนี่ถามมาว่าไก่ต้ม ต้มยังไงเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมลงคลิปให้อีกทีครับ ทั้งอย่างมันง่ายเลย บางครั้ง เราก็กลางวันจะกินอะไรดีว่าจะกินอะไรว่า นี่ตำน้ำพริกไว้ใส่ตู้เย็นกินได้ตลอด ง่ายเลย เย็นก็ไม่ต้องยุ่งยาก น้ำพริกมีต้มต้มไข่ ซื้อถั่วใส่ตู้เย็นไว้ ต้มไข่ ต้มผัก น้ำพริก อาบน้ำนอน จบ